ไข่ต้มเป็นอาหารที่ทั้งอร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการ ปรุงง่าย สะดวกรวดเร็ว และราคาไม่แพง ซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารราคาย่อมเยาแล้ว เรายังมีวิธีการต้มไข่ที่จะช่วยประหยัดทั้งน้ำและไฟมาฝากกันอีกด้วย เริ่มแรก ใส่ไข่ลงในหม้อ แล้วใส่น้ำตามลงไปประมาณ 1 นิ้วหรือ 3 เซนติเมตร ปิดฝาให้สนิท แล้วนำหม้อขึ้นตั้งไฟจนน้ำเดือด แล้วจึงปิดไฟ ตั้งทิ้งไว้โดยไม่ต้องเปิดฝาหม้อ ซึ่งระยะเวลาก็แล้วแต่ว่าเราต้องการความสุกระดับไหน ตั้งไว้ได้ตั้งแต่ 4 นาทีไปจนถึง 15 นาที หลังจากนั้นนำไข่ไปแช่ในน้ำเย็นทันที เพื่อไม่ให้ไข่สุกเกินระดับที่เราต้องการ เพียงเท่านี้ก็จะได้ไข่ต้มสำหรับรับประทาน โดยที่ใช้น้ำและไฟน้อยกว่าการต้มแบบทั่วๆไปแล้ว เพราะถึงแม้จะปิดไฟ แต่ไข่ยังได้รับความร้อนจากไอน้ำที่ยังคงร้อนจัดอยู่ เนื่องจากเราปิดฝาหม้อเอาไว้ตลอดเวลา วิธีนี้ยังใช้ได้กับการต้มผักที่เป็นหัวบางชนิด เช่น มันฝรั่ง แครอท หรือฟักทองได้อีกด้วย